สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ นี่ ตัดแต่งใบมะเขือลายของ สิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นซะหน่อย ดกไหม ตัดเลยก็ทำปุ๋ยให้หมดเลย ดกไหมจ๊ะ ดกไหมจ๊ะ ได้น้ำหมักเศษอาหาร มองเนี่ยได้น้ำหมักเศษอาหาร หมดเลย มาตัดหน่อย ตัดแต่งใบ เขาจะได้ ไปเลี้ยงลูก ใบอย่างดก เออ แสงจะได้ส่องถึง ปลูกกันเข้าไป ปลูกแบบปลอดสารเนี่ย เด็ดลูกกินใส่ปากได้เลย ถ้าไม่มีขี้นก <laughs> ทยอยตัดนะติดดอกดีดีนะ สิริรัตน์ให้มา เดี๋ยวเราก็จะเก็บ คือเอาเมล็ดแก่ๆไปโรยๆหวานๆไว้ท่วมแล้ว อืม อืม ตัดไป ริบใบออก ไม่ต้องไปซีเรียส เหลือไว้นิดๆหน่อยๆพอละ ปลูกกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดแรงนะจ๊ะทุกๆคน เพราะชีวิตพวกเรามันไม่มีอะไรแน่นอน ร่างกายเราไม่ได้เป็นอมตะ พอถึงเวลาอวัยวะทุกส่วนของร่างกาย ก็เริ่มเสื่อมไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะบำรุงอะไรก็ไม่ ได้แล้ว ในเมื่อร่างกายมันเสื่อมหมดอายุไข มันเป็นสัจธรรมของชีวิต มาตัดให้ดู มันจะได้โปร่งๆหน่อย แสงส่องถึงด้วย เขียวไหม นี่เพิ่งเอาเชือกมามัดนะ เมื่อกี้เขาห้อยลงมา อืม ดู อุ๊ย ดูหน่อยจี มะม่วงหาวมะนาวโหหิว กินกับส้มตำอร่อย เอาไปตำกินน่าอร่อยมากเลย เดี๋ยวเราก็จะซัก อันนี้ผ้าเช็ดเท้า ผ้าเช็ดเท้าบ้านเราแช่น้ำยาปรับผ้านุ่มด้วยนะ อันนี้ผ้าเช็ดฉี่เช็ดอึแม่ โอ้ดูหอยดิ ดูหอย ดูพี่หอยสิจ๊ะ เดี๋ยวเก็บกินให้หมดเลย <laughs> อ่ะ ตัด นู่นยังไม่ได้ เอาตะไคร้ลง หรือไอ้นี่ด้วย หรือ ผักปลัง โอ้มะนาวแป้นดอกพิเศษเรา เยอะอะ เขาติดลูกเยอะดี อ่ะ เดี๋ยวกัน ไปละหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนนะจ๊ะ แค่นี้นะ